ส่วนเรื่องของการแก้ปัญหาที่มีการที่ชาวต่างชาติใช้ฟรีวีซ่าท่องเที่ยวนะคะเข้ามาดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายค่ะทางด้านท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็มีการเปิดเผยนะคะจากรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าด้วยถึงกรณีที่มีชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนทำธุรกิจผิดกฎหมายโดยอาศัยการใช้ฟรีวีซ่า 60-90 วันตามมาตรการส่งเสริมของทางรัฐบาลค่ะโดยในการประชุมคณะรัฐบาลนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะก็คือ 22 เมษายนนะคะรัฐบาลเนี่ยมีการได้ขอให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะเร่งกวดขันแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับผู้กระทำความผิดรวมถึงศึกษาผลกระทบระยะยาวด้วยปรับความเหมาะสมของระยะเวลาในการอยู่ภายในประเทศว่าควรจะอยู่ที่ 60-90 วันต่อไปหรือไม่นะคะเพื่อไม่ให้ผู้ที่อาศัยการใช้วีซ่าท่องเที่ยวดังกล่าวเนี่ยไปประกอบธุรกิจผิดกฎหมายค่ะทั้งนี้ค่ะทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีข้อสั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเร่งจัดทำความมั่นใจนะคะเร่งจัด เรื่องของความมั่นใจให้กับนักลงทุนแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นด้วยก็มีการชี้แจงนะคะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยพร้อมในการดูแลความปลอดภัยทุกมิติเร่งดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศในทุกมิติของแต่ละกระทรวงด้วยค่ะ
ค่ะ